เนี่ยแหละวิธีการ ทำไมอเมริกาถึงมีคนรวยเยอะ ก็เขาลงทุนไง ที่สวิสทำไมถึงมีคนรวยเยอะ ก็เขาลงทุนไง ง่ายๆ เขาไม่ได้ขายแรงงานแลกเงิน เลิกงานไม่พอใจหัวหน้า ดราม่ากินเหล้าแล้วกัน ของมันต้องมีแล้วกัน เวลาคือเบื่องานมันเบื่อกันได้ทุกคนค่ะ แต่ก็มีจุดที่เบื่องาน ไม่งั้นก็ไม่เลิกทำทัวร์หรอก เวลาทำงานบริการลูกค้ามันก็มีอยู่แล้ว งี่งงงี่เง่า น่าเบื่อ ลูกลูกค้านรกแตกเลย มันก็มีอยู่แล้ว งานบริการเหรอเนาะ ไม่นี่ฉันไม่รีบเก็บเงิน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนักลงทุนละค่ะ ทุกงานอะเวลาคุณทำไปสักพักอะ สามปี ห้าปี สิบปี คุณก็ต้องเบื่อ เป็นมนุษย์ไม่มีใครไม่เบื่องานหรอกค่ะ เบื่อทุกคน แต่เบื่อแล้วคุณทำอะไรกับงานที่คุณเบื่อ เบื่อแล้วบ่น บ่นปุ๊บนินทาหัวหน้าลับหลังสบายใจ กลับมาทำงานเหมือนเดิม เป็นขี้ข้าเหมือนเดิมเปล่า แต่ถ้าฝรั่งเมืองนอกเวลาเขาบ่น ส่วนมากเขาไม่บ่นนะ ถ้าเขาเบื่อปุ๊บเขาหาทาง หางานใหม่หรือเรียนต่ออะไรก็ว่าไป หรือหาอาชีพเสริมอะไรก็ว่าไป เขาจะไม่ได้แบบอุ้ยเลิกงานปุ๊บไปกินเหล้าเมามอย พรุ่งนี้เช้ากลับมาเชื่อฟังเหมือนเดิม เลิกงานปุ๊บกินเหล้าเมามอย พรุ่งนี้เช้าเชื่อฟังเหมือนเดิม มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่าเบื่อเลย อย่างนั้นควรจะตั้งใจทำงาน ถ้าคุณไม่มีปัญญาไปไหนก็ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องเบื่อ ทำใจยอมรับมันให้ได้ อันนี้กุศโลบายของคนที่เขารวยนะ ถ้าเกิดเบื่อก็ต้องหาทางออก เพราะเตก็ก่อนที่เตเริ่มเบื่องานทัวร์เตก็แบบใช้เวลาหลายปีอยู่นะ เก็บเงินแล้วก็รีบออกจากอาชีพที่เริ่มเบื่อ ถึงแม้จะเป็นอาชีพที่เรารัก เราเรียนจบมาเราอยากจะทำ แต่พอทำไปสักพักก็พอมันเจอปัญหา โดนโกงเงิน โดนลูกค้าทำร้ายร่างกาย มันก็ต้องเบื่ออยู่แล้วอะ เพราะทุกงานต่อให้เราชอบแค่ไหน มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราไปหมดเลยค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณเบื่อแล้วคุณทำอะไรกับตัวเอง เพราะสัญญาณแห่งการเบื่อหรือการไม่ชอบงาน มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปเจองานที่ดีกว่าเหมือนที่จะเป็นได้นะ เพราะเตก็ไม่ได้คิดเอง แต่ก็เห็นเศรษฐีหลายๆคน เขาเบื่องานเขาเบื่อชีวิต แล้วเขาก็เปลี่ยนชีวิตจากความเบื่อของเขาอะ ให้เขารวยขึ้นมา เพราะถ้าคุณไม่เบื่อคุณมีความสุขกับงาน คุณก็อาจจะฐานะเท่าเดิมก็ได้ ถูกป่ะสัญญาณของคนที่ขี้เบื่อหรือคนที่แบบ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เตมีหนังสือที่เตกับคุณนิสนาถเรารวบรวมประสบการณ์เขียนขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะ ชื่อคนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์แล้วก็คริปโต เล่มนี้มีความรู้ตั้งแต่คนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องคริปโต อยากจะใช้งานคริปโตตอนต้นกระแสเพื่อให้คุณได้ประโยชน์ รวมถึงคนที่เป็นมือใหม่อยากเริ่มต้นเรียนรู้คริปโตเคอเรนซีเพื่อการลงทุน และคนที่ลงทุนมาแล้วอยากจะเจาะลึกเรื่องบล็อกเชนหรือความรู้เกี่ยวกับการลงทุนคริปโตเคอเรนซีความรู้ทั้งหมดรวบรวมจากประสบการณ์ที่เราสองคนลงทุนมาแล้วมากกว่า เจ็ด ปี แล้วสอนนักเรียนมามากกว่าพันคนนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้อยากได้โปรโมชั่นราคาพิเศษ ถ้าดูจาก Facebook Fanpage นะคะ ก็พิมพ์ ซี เอฟ ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือ Inbox ไปที่ Fanpage ได้เลยค่ะ ส่วนใครดูจากช่อง YouTube รบกวนแอดไลน์ที่ แอท ที อี ซี เอส ไอ ไอ นะคะ หนังสือมีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ได้มีขายตลอดไป ใครสั่งทันหมดแล้วหมดเลยค่ะ